Thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unique Biker วันนี้เราก็จะไปออกทริปทำบุญกันนะ นี่สมาชิกก็ตามนี้เลยสี่คนวันนี้ มีนายเฟิร์สแล้วก็น้องผมกับพี่อีกคนนึงนะ วันนี้ก็จะไปทำบุญที่วัดพระโคนะครับผม เดี๋ยวไปถามนายเฟิร์ส นายเฟิร์สไปไหนวันนี้ ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวไปไปตีลี
ตัวไปตีลี ไปไปออกได้แล้วไป เออเดี๋ยวตัดภาพไปตอนขับรถเลยดีกว่าครับไป
A few moments later.
ว้า รถแรงทั้งนั้นเลย สุดยอด รถทีมงานช่างผู้ชำนาญการนะ ในเฟิร์สเซตหมดเลยนะเซตนี้คือว่า เป็นรถที่ในเฟิร์สเซตทุกคันเลยที่มาทริปวันนี้นะ นี่เวฟร้อยนี้ก็เซตนะสแมัชก็เซต รถผมก็เซตยอดไหมนายเฟิร์ส นี่นะเราขับไปเรื่อยๆนะไม่รีบ ผ่าเที่ยงกันเลยทีเดียว <laughs> กว่าจะรวมตัวครบนะเที่ยงเกือบเที่ยงสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงพอดีอ่าขับเรื่อยๆนะชิวๆชิวๆนี่เป็นไงนายเฟิร์สยังรอ เดี๋ยวไงน้องน้ำแดงสุดยอด แรงสุดแล้วมั้งในทริป <laughs> ไล่แปดห้าเป็นไงทรงนายเฟิร์สใช้ได้เลย
A few moments later.
อ่าตอนนี้ก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วครับผม รถทุกคันยังไม่มีคันไหนน็อกนะครับ อ่า ร้อนหรือเปล่า ยิกเรียบร้อยยิกเรียบร้อยไปไปไป โอ้ยนั่งขี่ครับนั่งขี่ ดูหมอบแล้ว เรียบร้อยหมอบแล้วเรียบร้อย ต้องหมอบไหม <laughs> หมอบหมอบ ต้องหมอบจังหวะนี้ต้องหมอบ อะไรนะ หมอบ ลมตีลมตีหมวก <laughs> หมอบยาวไม่ได้ ขับเรื่อยๆนะชิวๆตอนนี้ <laughs> อัดบ้างผ่อนบ้างนะ ตาม อ่า <laughs> เออ <laughs> ก็ดูดูถนนนะถ้าถ้าโล่งก็อัดได้นะแต่ถ้าเกิดมีรถเราก็ไม่เล่นนะเพราะว่าอันตรายนะ ความปลอดภัยต้องมาก่อน ช่างเฟิร์สได้กล่าวไว้ <laughs> คุ้นๆเหมือนสแมัชยิกตูดมา <laughs> วิ่งอยู่ประมาณ แปดสิบร้อย แล้วก็อาจจะอัดบ้างนะบางทีแต่ยืนพื้นประมาณแปดสิบร้อยนะเพราะว่า ถ้ารถเยอะก็ไม่อยากเสี่ยงนะ มากับทีมงานช่างผู้ชำนาญการก็ ต้องขับแบบมีระเบียบนิดนึงนะจ๊ะ ช่างปิดท้ายให้นะเพราะว่ารถช่างแรงสุด <laughs> ช่างบอกไปก่อนเลยเดี๋ยวยิกทันอยู่แล้ว แรงนะแรงเรียบร้อยเรียบร้อย
A few moments later.
จะถึงแล้วนะจ๊ะวัดพระโค <laughs> วัดพระโคนะจะถึงแล้ว ขับมา ง่วงนอน <laughs> นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่มาวัดพระโคนะ ว่าไม่ค่อยได้มานะไม่มีเพื่อนมา <laughs> นี่วัดอยู่ตรงไหนนะลืมแล้ว ขวามือหรือเปล่า นี่วัดพระโคนะจ๊ะ นี่ครับทางขึ้นครับ เปิดประสบการณ์ครับครั้งแรกครับเดินขึ้นปกติขับรถขึ้นครับวันนี้นายเฟิร์สพาเดินครับ ได้เวลาหอบกันอีกแล้ว ใช่ไหมครับ
ออกครับขาก็ไม่ค่อยดีครับ ความรู้สึกเหมือนที่เขาบางกวน
เอารถขึ้นดีกว่ามั้ง <laughs> เอารถขึ้นดีกว่ามั้ง <laughs>
ถือว่าเรามาเปิดประสบการณ์ อย่าหลุดนะ
ใครหล่น
หลุดไม่เก็บนะฮะ โอเค เคยมาเคยมาเข้าค่ายตอนนั้นตอนเด็กรู้สึกว่า
ตอนเด็กอะ
ถ่ายอะไรถ่ายกันอีกแล้ว
<laughs>
มันเริ่มเมื่อยแล้ว
ไม่ขาครับ
ไม่ถามไม่ถาม เข้าเข้าทางไหนนี่ นี่ที่จอดรถมีตั้งเยอะนะ
นี่ที่จอดรถขึ้นมาตรงนี้ก็เสร็จแล้วนี่ เดินทำไมนี่
ไม่เป็นไรถือว่าเปิดประสบการณ์
หอบแดก
เดี๋ยวมาลงชื่อก่อน
ชื่อโควิดก่อนนะ
กฎระเบียบ
เหนื่อย
เดี๋ยวลงที่ต้น
เอารถขึ้นมาข้างหลังนี่ก็ได้
อ๋อไม่เป็น
ครับ <laughs> เดินมาแล้ว
เดินมา
เดินเอาบุญเนาะ
ครับ เห็นไหมครับ
อ๋อครับ สุดๆครับ
สุดๆไหมครับ
สุดยอด
ช่างผู้ชำนาญการ
จำเป็นงานพาเดิน
ที่จอดรถก็มีไม่จอด นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวขอตัวไป ไหว้พระด้านในก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผมทำบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางกลับนะครับผม ใช่ไหม กลับไปไหนวะแต่ว่า
อ๋อ
ต้องต้องต้องถามต้องถามทางเฟิร์ส
<laughs> ไอ้เบิร์ดเรามีไปไหนต่อ
ไม่แน่ก็เดี๋ยวดูล่าลาผลก่อนครับไปละโน่นครับเดี๋ยวไปละโน่นนะครับ
<laughs> น่าจะไปติดฝนที่ละโนนนะผมว่า
แต่แต่ว่าตอนนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยอำนวย จะเซหล่นอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ก็ได้มาทำบุญแล้วนะวันนี้ก็ อิ่มบุญไหม
โอ้อิ่ม
อิ่มเหงื่อมากกว่า
อิ่มเหงื่อ
ร้อนใช่ไหม
ขาก็ปวดครับ
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม วันหน้าจะเอาคลิปอะไรมาลงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วย ตอนนี้ผมกับทีมงานช่างผู้ชำนาญการก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ